ค่ะ หก พฤษภาสองห้าหกเจ็ด นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดป๋าวรวิทย์นะคะ แล้วก็ส่วนครอบครัวมาดามเปิ้ลก็วันนี้อาหารแบบบ้านๆ ธรรมดาธรรมดามีส้มตำกากหมูแล้วก็ผัดหมี่ซั่วนะคะ ผักผลไม้ก็มีละมุด แล้วก็มะม่วงป๋าวันนี้วันเกิดเหรอ
จ้า วันนี้วันเกิดจ้า
Happy Happy Birthday นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
ไม่เจ็บไม่จนนะป๋ารวยรวยเฮงเฮงนะ
สมพรปาก
อ่า เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ ก็มื้อมื้อนี้ทานข้าวกันข้าวเช้าค่ะ เที่ยงกับเช้า
จ้าเก้าสิบสองแล้ว
เก้าสิบสองย่างเก้าสิบสามสิเก้าสิบสองอะไรป้าป๋า
เก้าสิบสองขึ้นเก้าสิบสาม
เออเก้าสิบสามย่างเก้าสิบสี่อืม เนี่ยค่ะ เอาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ อากาศมันร้อนถอดเสื้อหน่อยค่ะ อาจจะไม่สุภาพนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ่ายอยู่ในบ้าน ก็ทานกันให้อิ่มเลยค่ะวันนี้